สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับเซลโอนะคะวันนี้นะคะโอมากับคันนี้เลยนะคะ HILUX CHAMP ซึ่ง HILUX CHAMP ของเรามีทั้งกระบะสั้นกระบะยาวนะคะคันนี้นะคะเหมาะกับการแบบว่าอาลุยสวนก็ได้นะคะ หรือว่าแต่งเป็นรถบ้านก็ได้นะคะ หรือว่าขับขี่เท่ๆก็ได้นะคะ เดี๋ยวเข้ามาเบิ้งนะคะว่าคันเนี่ยแต่งอย่างนี้ยังไม่ได้แต่งอะไรเยอะนะคะ เป็นล้อแม็กหล่อๆแบบนี้เลยมาดูบ้านท้ายนะคะ ด้านท้ายนะคะเป็นทรงยาวแบบนี้เลยนะคะ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายก่อน เดี๋ยวถ่ายรอบเลยแล้วก็ไปจบข้างหน้า และกระบะท้ายของเรานะคะ สามารถเปิดได้สามทางเลยนะคะ คือเปิดออกได้เลยนะคะ เพราะเหมาะกับการที่ ขนส่งหรือว่าเป็นเหมาะกับ อ่าเป็นรถบ้านนะคะ หรือว่าเป็นรถแบบแคมปิ้งนะคะ หรือว่าเปิดเป็นร้านค้านะคะ ก็ได้นะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจ HILUX CHAMP หรือมอง HILUX CHAMP อยู่นะคะ เป็นรถที่ไว้ดัดแปลงโดยเฉพาะเลยนะคะ ก็สามารถติดต่อโอได้นะคะ ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม ห้า เจ็ด ห้า สาม สี่ เก้า หรือว่าในกรณีที่ลูกค้าอยากแต่งแบบไหนนะคะ ส่งรูปมาให้โอดูนะคะ เราจัดให้ค่ะ แต่งครบออกจากศูนย์นะคะ สามารถเคลมประกันได้ทั่วประเทศไทยนั่นเองสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ